ถ้าอ้อจะบอกว่าอ้อเกลียดเขาได้ไหมผิดกฎหมายไหมคะ คงฟ้องไม่ได้เนาะเพราะอ้อไม่ชอบ อ้อเคยเกลียดทนายธรรมราชมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้อ้อรู้สึกเฉยๆแล้ว อ้อเกลียดทนายคนนี้มากเลย <laughs> ไม่รู้ยังไง อย่างทนายธรรมราชเขาไม่ได้นตมกับผู้หญิงทุกคนนะเขาแค่ปะทะคารมกับอ้อ กับบางคนเขาก็ยังให้เกียรตินะคะแต่กับ คนบางคนเนี่ยไม่ให้เกียรติ เพศแม่เลย ก็เลยแบบ ขอเกลียดเลยดีกว่า ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอยากดูและ
ธรรมราชกับพี่ชายชาย
ผมไม่มีอะไรหรอกครับ
ผมก็มา
ที่จะไปโพสต์แขวนคนอื่นนะผมไม่แขวนนะผมถึงทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยมันมีพยานหลักฐานถ้าคุณมีพยานหลักฐานแล้วไหม
ผมไม่ได้พูดถึงคุณเลยผมไม่
ที่มาใส่ร้ายหรือไม่ใส่ร้ายก็แค่เอามาเปิดเผยกัน
พรุ่งนี้ทนายกบไปหรือเปล่านะ
ที่ผมบอกพี่ผมนอนนะ
หิวแสงไม่ใช่ทนายกบไปหน่อยอะ
พี่กบไม่ใช่พี่ทนายชายพัฒน์นะที่มีคนตาม7-8 แสนไม่ใช่พี่ทนายธรรมราชนะที่คนตามหลักแสนผมไม่รู้จักพี่เลยแล้วผมจะไปพูดถึงพี่ทำไม
พี่ทนายรักเอาให้ความจริงสิไม่ได้เคลียร์ใจกัน
ไม่ผมพูดจริง
ถ้าหลังจากเนี้ยไม่อยู่โรงงานขายเสียมกับพี่ธรรมราชได้ไหมไม่แซะใครไม่โพสต์ไม่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ผมไม่ได้แทรกแกไงผมบันทึกคลิปนี้เป็นหลักฐานเลยผมไม่ได้แทรกแกผมแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่มากล่าวหาผมแล้ววันนี้ เรียบร้อยบอกพี่ชายธรรมราชนะว่าผมแจ้งความแล้วผมเลยถามว่าพี่ชายธรรมราชจะแจ้งความด้วยไหม
เขาไม่เอามาหรอก
แจ้งความใครอ่ะ
แจ้งความคนที่ขู่แก
อ่า
แกก็โทรบอกว่าสายลับมีคนโทรมาขู่แกจะยิง
ใครไปขู่พี่ธรรมราชอ่ะไม่มี
เอาไปแล้วไปแล้ว
ปากดีมาก
เอาปืนเปล่าพี่เอาปืนไปเนี่ย ลบ
มึงก็พูดไปแต่ได้ธรรมลักษ์มึงนี่คำพูดมึงนี่นะ คำพูดมึงนี่ยุแขกให้ตัวมาลองคนอื่นในกล้วยกูจะไปเอาทำไมปืนกูหิวน้ำ
เอา
คำพูดมึงนี่เหี้ยจริงๆไอ้สัตว์นิสัยสันดานเนี่ยมึงเนี่ย
ไม่ใช่เขาถามดู
อันนี้ผิดกฎหมายอีก
เห็นพี่ชอบแบบ
ไอ้เพื่อนผิดกฎหมาย
ไม่ใช่คำพูดมันเรียกแขกให้มาลองคนอื่นไงพวกมึงนิสัยเป็นอย่างนี้ไง
ท้ายิง
แล้วผมโดนตัวลงทั้งประเทศยังไม่สุดเฉยเลย
ไม่ใช่ก็เห็นพี่ชอบ เขาถามดูเฉย
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
เออ
พูดกันดีๆมึงไม่ต้องเอากูทำไมกูยังรักษาอยู่ในประเด็นน่ะ
คนดู แล้วคนดู 34,000 คนแล้วนะครับ
กูบอกแล้วกูขึ้นมา 3 ประเด็นเข้าใจไหม
ใจเย็นกันใจเย็นกันมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องใจเย็นๆใจเย็นๆทีละฝ่าย
ผมเนี่ย ขึ้นมาก็ขอ3ประเด็นทนายชัยพัฒน์
พี่เขาขอมา3ประเด็น
แล้วกับธรรมราชเนี่ย ผมก็บอกแล้วว่าผมโทรไปจริง
ไม่มีอะไร
พี่ธรรมราชก็ยอมรับแล้วว่าผมโทรไปถูกไหมพี่
ครับ
แต่กับคุณทนายรักษ์เนี่ยผมก็เอา3ประเด็นนี้แหละ
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรมาไม่ต้องโทรมา
กับทนายรักษ์ผมเอา3ประเด็นนี้แหละว่าจริงเท็จแต่ถ้าอยากจะแฉ ก็แค่คนละนัดเนี่ยเรื่องจริงก็ได้เอาไปเปิดให้ชาวบ้านก็รู้กันหมด
คอมเมนต์ให้ด้วยนะกดติดตามก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ
ทำไมต้องคนละนัดผมไม่เข้าใจผมถามไปที่คุณพี่ธรรมราชเลยว่าทำไมต้องคนละนัด
มันคืออย่างนี้ มันทำไม่ได้หรอกทางคือ ใครเขาจะไปให้ไปยิงกันคนละนัดมันทำไม่ได้ครับคือสภาพไอ้ที่พี่ท้ามาเนี่ยในความ
ไม่ใช่การท้าทายเนี่ยอยู่ที่สมัครใจถูกไหมธรรมราช การท้าทายแล้วสมัครใจไม่
โอ้จะเอาปืน เอาพี่
ไม่
ถือ
จะเอาปืนไป
ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
บังคับอะไรอะไร
ในรายการมันเอาไปได้เหรอ
ถ้าท้าทายไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับผมถามพี่หน่อยใน
ถ้าสมัครใจก็จบ
ขอลดเสียงแป๊บนึง
ฐานะที่พี่เป็นนักกฎหมาย การที่
แล้วเราท้าทายกันโดย
สมัครใจ
เอาจริงๆเนี่ย ตอนนี้ธรรมราชดูดีแล้วนะตั้งแต่ทนายคนนี้ผุดขึ้นมาจากอเว นะคะ เมื่อก่อนธรรมราชจะเป็นคนที่ประชาชนคนไทยเกลียดโคตรเยอะ แต่พอทนายคนนี้ผุดออกมาจากอเวเนี่ย ธรรมราชดูดีขึ้นเยอะเลย คืออ้อดูเขาเป็นแบบเป็นทนายขึ้นมาเลยอะ คืออ้อไม่ได้พูดเพราะอวยนะแต่อ้อรู้สึกว่าหลังๆธรรมราชเขานิ่งขึ้น อาจจะมีแซะบ้างค่ะแต่ไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนอาจจะเป็นเพราะโดนตบด้วยก็เลยอาจจะไม่แบบ ไม่พูดอะไรที่มันแบบ เหมือนเมื่อก่อน แต่พอทนายคนนี้ขึ้นมาผุดออกมาจากอเวเนี่ยโอ้โห ธรรมราชดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ
ที่ทนายกบพูด
อันนี้หนักค่ะ
แจงใช่ไหม
หนักค่ะ เผลอๆเนี่ยอ้อไม่แน่ใจว่าจะโดนหนักกว่า คุณพี่ธรรมราชที่หน้ากองปราบหรือเปล่า
คุณต้องไปถามในรายการแล้วปืนผมจะบอก
คือพูดอะไรอ่ะ คือพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเลยไปเปื่อยเลยคืองงมากเฮ้ยเขายังมีชีวิตอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
ไปไม่ได้ คนน่ะถ้าทำเรื่องจริงหรือเรื่องเก๋เพื่อนอ่ะมันต้องพร้อมตาย ผมเนี่ยทำงานเนี่ยถ้าผม เรื่อง
ถ้าเขาเจอคนจริงสักวันหนึ่งอาจจะเป็นยังไงอะ
ตายในความคิดของพี่อย่างนี้เหรอ
ก็คนเราถ้าไปทำร้ายคนอื่นน่ะโดยที่คนอื่นไม่ผิดน่ะแล้วมึงเอากระแสสังคมไปทำร้ายเขาอะ
ก็กระแสพี่ก็ดี
แล้วมึงเอาอาชีพทนายความเนี่ยไปแขวนเลยคนติดตามเป็นแสนน่ะไปแขวนในทัวร์มาลงเขาให้คนอื่นเข้าใจผิดว่า
พอดูแล้วคนดู 7,500 กว่าคนเนี่ยเชียร์ทนายกบหมดเลยนะคะ ไม่มีใครเชียร์ทนายรัก
เสียหายโดยที่
แล้วก็ไม่ได้มีใครด่าธรรมราช
เขาแก้ตัวนั้นเขาก็
คิดเอาแล้วกันว่าด่าใคร
ถ้าพยานหลักฐานหรือถ้าความจริงถ้าความเห็น
อ้อบอกพัดอยู่ว่าบางอย่าง พัดต้องการจะให้เคลียร์ใจกัน สมานฉันท์แต่บางคนมันเคลียร์ใจกันไม่ได้มันสมานฉันท์กันไม่ได้ค่ะ อ้อบอกพัดอยู่ บางเคสมันไม่สามารถประสานกันได้
เราก็จะถามไงว่า
ทำไม่ได้ค่ะ
มุมที่ อีกมุมหนึ่งเนี่ยพอจะถามพี่ก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะถามกูมันก็ต้องเอาไปถามในรายการ
ไม่ใช่ถามในรายการ ผมบอกว่าที่ผม
เนี่ยทีมทนายกบเต็มไปหมดเลย ก็ให้คนสองคนนี้มาพูดเนาะอีกคนนึงก็ให้เขาลงไป จ๊ะ เถียงกันเรื่องอีหยังบ่รู้ เขาไม่รู้ตัวหรอกค่ะทุกคน เขาแซะอ้อทุกวันแหละอ้อขายโครงขายครีมเขาแซะอ้อทุกวันค่ะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน ต่อหน้าจะเก่งไหม นั่งหน้าจอโทรศัพท์ไลฟ์สดนี่เก่งจัง นะคะเดี๋ยวเจอต่อหน้าจะเก่งแบบนี้ไหม อ้อไม่แซะหรอกค่ะอ้อถามตรงๆเลย อ้อเจอผู้ชายมาเยอะนะคะ แต่แบบนตมนี่คือน้อยคนค่ะ คนมันจะเก่งนะ มันไม่จำเป็นต้องมายกยอตัวเองค่ะ อันนี้ชมตัวเองอยู่ไม่เลิกไม่ลาเลยอะชมอยู่นั่นน่ะ เคยส่องกระจกดูตัวเองบ้างไหมอะ โอ้ยพูดกับคนที่มันแถวบ้านสันคือเอาแต่หูเจ้าของบอกคนตับเดียว ถ้าอ้อจะบอกว่าอ้อเกลียดเขาได้ไหมผิดกฎหมายไหมคะ คงฟ้องไม่ได้เนาะเพราะอ้อไม่ชอบ อ้อเคยเกลียดทนายธรรมราชมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้อ้อรู้สึกเฉยๆแล้ว อ้อเกลียดทนายคนนี้มากเลย <laughs> ไม่รู้ยังไง อย่างทนายธรรมราชเขาไม่ได้นตมกับผู้หญิงทุกคนนะเขาแค่ปะทะคารมกับอ้อ กับบางคนเขาก็ยังให้เกียรตินะคะแต่กับ คนบางคนเนี่ยไม่ให้เกียรติ เพศแม่เลย ก็เลยแบบ ขอเกลียดเลยดีกว่า แล้วพรุ่งนี้อ่ะรายการหิวแสงเก้าอี้สูงซะด้วยอ่ะ ทำไงล่ะทีนี้ รายการคะโปรดิวเซอร์คะ พรุ่งนี้เก้าอี้ในรายการหิวแสงสูงนะคะ เก้าอี้สูงค่ะเพราะโต๊ะมันสูงเวลานั่งก็จะสูงหน่อยค่ะ เก้าอี้จะไม่เหมือนโหนกระแสค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ใครอยากไปรับชมสดๆได้นะคะที่ช่อง5ไปเจออ้อได้ที่ช่อง5 บ่ายโมงครึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปนั่งชม ไปรายการหิวแสงช่อง5ค่ะ ที่แท็กพลันยูเป็นพิธีกร เรื่องกำเงินนี่แหละค่ะที่เขาเป็นทนายความให้กำเงิน แล้วก็เรื่องที่เขาไปทักแชทหาผู้หญิงอันนั้นอ้อไม่ทราบเนาะรายการน่าจะเชิญไป ด้วยอะค่ะ กำเงินไม่ทราบค่ะไม่กล้ามามั้ง ก็อยากให้มาอยู่นะ เดี๋ยวจะถามให้จนมุมอะ